สวัสดีครับวันนี้ก็มาพูดนะครับเกี่ยวกับ ตายประชดป่าช้า <laughs> ตายประชดป่าช้าหมายความว่าไงครับหมายความว่าป่าช้านี่นะ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยไม่ว่าจะเป็นคนจน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์ หรือว่าชาวบ้านชาวช่องธรรมดานะตัวเล็กตัวน้อยก็ตามนะ ตายมาเผาป่าช้าเนี่ยป่าช้าก็ไม่สะทกสะท้าน <laughs> ป่าช้าก็ไม่โศกเศร้าเสียใจนะป่าช้าก็ไม่ได้ร่ำไห้นะไม่ได้อาวลัยอาวรณ์ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเนี่ยคือป่าช้านะ คือใครตาย ป่าช้าก็ทำหน้าที่ของป่าช้านะถึงใครตายป่าช้าก็ทำหน้าที่ของป่าช้า แต่คนหลายคนนะ คิดว่า ขาดตัวเองแล้วป่าช้าจะรู้สึกอ่าป่าช้าจะเสียใจป่าช้าจะร่ำไห้อ่าป่าช้าจะรู้สึกไม่สบายอกสบายใจว่างั้นนะเพราะฉะนั้น ก็ ประชดประชันอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าประชดทำให้เสียตัวเสียคนเสียผู้เสียคนสารพัดสารเพบางคนขู่ว่าจะลาออกจากงานบ้างละบางคนขู่ว่าจะไม่ทำงานที่นี่แล้วละบางคนขู่ว่าจะไปอยู่ที่อื่นบ้างละ บางคนบอกว่าโอ้ยที่อื่นมันดีกว่านี้การจัดการดีกว่านี้บริหารดีกว่านี้ เงินทองดีกว่านี้สวัสดิการดีกว่านี้การยอมรับดีกว่านี้นะ ก็ประชดประเทียบกันไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ในความเป็นจริงของโลกนี้นะ ที่ไหนๆก็เหมือนกันหมด ที่มีคนอ่าที่ไหนๆก็เหมือนกันหมดที่มีคนเพราะคนเป็นผู้บริหารจัดการ คนมีอารมณ์นะคนมีอารมณ์ คนมีความรู้สึก คนมีทัศนคติ คนมีประสบการณ์ คนมีพวกมีบริวารมีพี่มีน้องวงศาคณาญาติ คนมีความ รู้สึกมีองค์ความรู้ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันละครับตราบใดที่มีคน <laughs> ตราบใดที่มีคนเพราะฉะนั้น จงทำให้ดีที่สุดอ่า จงทำให้ดีที่สุดอ่าจงทำให้ดีที่สุดอย่าตายประชดป่าช้าอ่าอย่าตายประชดป่าช้า ถ้าอยู่ก็อยู่ให้เขารักถ้าจะจากก็จากให้เขาคิดถึงครับ อ่าสวัสดีครับ